เส้นทางของผู้นำงวดเข้ามาใกล้ๆแต่ว่าถึงตอนนี้เดินหน้าไปก็ลำบากและทุกคนตั้งคำถามว่าตกลงสูตรปัจจุบันสามหนึ่งสามนั้นก้าวไกลกับเพื่อไทยนั้นแน่นอนแล้วหรือ
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าอย่างน้อยคน ยี่สิบห้า ล้านคนที่เลือกสองพรรคนี้
อืม
ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก็อยากเห็นรัฐบาลในฝันที่ก้าวไกลกับเพื่อไทยจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลแต่จัดตั้งรัฐบาลแบบไหนสูตรแบบไหนหรือว่าจะราบรื่นไปมากน้อยแค่ไหนนั้นต้องบอกถึงวันนี้ใครไม่สามารถทำนายได้ครับ
อืม เป็นคำทำนายที่บอกไม่ได้
ครับ
ไปไหนมาไหนทุกคนถามว่าพี่วีพี่โอ
นะ ครับ
ก้าวไกลจะเป็นรัฐบาลจริงเหรอพิธาจะเป็นนายกได้เหรอ
ก็ส่วนใหญ่ก็สองคำถามนี้นะแต่ถ้าดูแต่ดูเมื่อกี้ดูตลาดหุ้นนะถ้าดูสัญญาณตลาดหุ้นเนี่ยต่างชาติทำไมขายเราเยอะจังโอ้นี่ดิ่งมากนะทิ้งแบบทิ้งดิ่งเลยสงสัยมาก
อ่า ครับ นี่ประ ประชาชนคนไทยมั่นใจว่าที่นายกรัฐมนตรีแต่ตลาดหุ้นและดัชนีสะท้อนภาพอะไรที่พิลึกพิลั่น
โดยเฉพาะต่างชาติต่างชาติเทขาย
ต่างชาติเนี่ยเทขายหุ้นมาละนาวเลยนะ
ขายพันธบัตรด้วย
พันธบัตรเนี่ยวันเดียว
เออทำไม
วันเดียวปาไปสองหมื่นสามหมื่นล้านอ่ะ
เขาคิดอะไรของเขาเขารู้อินไซต์อะไรของเขาผมอยากรู้
นี่
หรือว่าเขาเก็งกำไร
เป็นประวัติศาสตร์
<laughs> ครับ
นับตั้งแต่นู้นถ้าผมจำไม่ผิดปีสองศูนย์หนึ่งหกนั่น
สองศูนย์หนึ่งหก สองศูนย์หก
ที่ขายขนาดเนี้ย
นี้สองศูนย์สองสามนะเออ
ปัญหาคืออะไร
ครับ
ปัญหาใช่ว่าเรื่องของเสถียรภาพของรัฐบาลที่กำลังเดินหน้าไปอันอาจจะไม่ใช่หรือไม่หรือเขาไม่มั่นใจอะไรบางอย่างหรือต้องการ take profit
แน่นอนเขาก็บอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยเขาบอกพวกนักลงทุนหรือว่าอะไรแต่เนี่ยไม่สนใจอุดมการณ์แต่ว่าขอให้มีเสถียรภาพและนิ่งแสดงว่ามันไม่นิ่งเหรอ
ใช
อะไรไม่นิ่งเหรอ่โดยเฉพาะตอนนี้ที่ไม่นิ่งเนี่ยก็อยากรู้รายละเอียดของ เอ็ม โอ ยู
อ่า
อยากรู้ว่าตอนนี้เรื่องของการจัดสรรโควต้าใครจะนั่งตรงนู้นแบ่งโควต้ากันแน่นอนแล้วหรือยัง
อืม
คอรมอโควต้าคอรมอเป็นยังไง
ตอนนี้
ครับ
ชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรคก้าวไกลบอกว่าข่าวมันไปไกลกว่าความจริงข่าวมันเกินเลยเถิดตัวเองไปเจรจา
ครับ
กระแสหลักในส่วนเค้กเก้าอี้ที่จัดสรรกันนั้นต้องบอกว่าก้าวไกลมหาดไทยกลาโหมและกระทรวงการคลังแน่นอน
เขาบอกตอนนี้ที่เขาเจรจากันเบื้องต้นเขาใช้สูตรของพลเอกประยุทธ์
อืมคือ
<laughs> ก้าวไกล-เพื่อไทยคนละคอรมอคนละครึ่ง <laughs> นี่ได้ได้มาจากรัฐบาลนี้แหละคนละครึ่งนี่แหละ
ตอนนี้ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยถ้าจะเดินไปได้ต้องสลับฟันปลากัน
ตอนนี้ก็บอกว่าตัวเต็งที่จะเป็นรัฐมนตรีคลังเนี่ย
อืม
น่าจะเป็นสิริกัญญาตันสกุลต้องถือว่าเป็นถือว่าโดดเด่นโดดเด่นที่สุดในมุมของภาพของแกนนำด้านเศรษฐกิจ
ว่าที่สสไหม
ว่าที่ เออ
ส่วนก้าวไกลอีกท่านหนึ่งว่าที่สสเท้ง
นี่
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิน้องเท้ง จะคุมดิจิทัลตอนนี้ทำก้าวไกลกิ๊ก
เออกำลังมาแรงนะเออ
อีกคนหนึ่งนี่ตอนนี้ตัวเต็งเก่งหนึ่งพี่วิโรจน์ผม
วิโรจน์ มหาไทย ครับ
มหาดไทยตัวตึง
ก็บอกว่าจะส่งวิโรจน์เพื่อไปควบคุมให้ไทม์ไลน์การเลือกตั้งผู้ว่าประสบความสำเร็จ
อ่าอ่า
เอ อ เออ
ส่วนประธานสภาผู้แทนราษฎรยังไม่ลงตัว
ครับ
ชัยธวัฒน์บอกว่าเก้าอี้นี้เป็นสำคัญเพราะขับเคลื่อนโดยเฉพาะวาระแรก
ครับ
นั่นก็คือขับเคลื่อนการเลือกนายกพิธาให้เป็นรูปธรรม ตอนนี้เขาวางตัวกันเขาบอกว่าเนี่ย
ณัฐวุฒิ
ณัฐวุฒิบัวประทุมเนี่ยทนายณัฐวุฒิเราเนี่ย
บัวประทุม และกับหมออ๋องอะ
เมื่อ <laughs> ตอนนี้มีชื่อหมออ๋องออกมา
แต่ว่าอย่าปรับอย่านั่นนะผมว่าน้ำหนักนะผมว่าน่าจะออกไปทางเพื่อไทยนะประธานประธานสภาเนี่ยระหว่างระหว่างนะหมอชลน่านกับ
อืม
พ่อมดดำถ้าถามผมผมว่าน้ำหนักไปทางเพื่อไทยนะ
โอ้โห โหผมว่าถ้าพ่อมดดำมันอาจจะไม่ใช่แล้วนะมึง
ไม่หมอชลน่านไง
เออ
หมอชลน่านทำไมตอนพลังพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลทำไมยกประธานรัฐสภาเนี่ยให้กับ
นายหัวชวนเออ
ประชาธิปัตย์ในหัวท่านนายกชวนล่ะ
เป็นไปได้แต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่า ต้องอย่างนี้สลับฟันปลากันให้ได้
เอาคุณ
เพราะคะแนนเสียงมันใกล้กลิ่ม
มันใกล้เคียงกันมากแล้วก็คือคือพรรคใดพรรคหนึ่งถอนตัวเนี่ย
เออ
ต้องจัดจัดใหม่เลยนะ
ใช่
คุณคุณนายก ประธานสภา รัฐมนตรีคลังผมว่าไปอันนี้
ใช่ต้องสลับกันเป็นแบบนั้นและตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหัวหน้าฝ่ายบริหารประธานรัฐสภา
ถูกต้อง ฝ่ายนิติบัญญัติ
หัวหน้าฝ่ายนิติบัญญัติครับเพราะฉะนั้นมันถึงจะคุ้มกันแต่ว่าเกมนี้นะ
อืม แต่เขาบอกว่าถ้า
ถ้าเป็นแบบนี้นะเข้าทางเข้าทางเพื่อไทย
ถ้าจะให้ คือก้าวไกลก็ต้องอยากได้เองเพราะมันคุมในสภาเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
ในการที่จะผลักดันนโยบายต่างๆในการเคลื่อนเนี่ยประธานรัฐประธานสภาสำคัญแต่ในส่วนของคอรมอโควต้าที่บอกว่าคอรมอคนละครึ่งมาดูเป็นไงบ้างก้าวไกลจองอะไรบ้างพี่โอ
นายก กลาโหมมหาดไทยแรงงานคลังศึกษาธิการยุติธรรมและต่างประเทศครับ
ยุติธรรมนี้แน่นอนครับเขาบอกว่าจะไปเคลื่อนเรื่องของคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องคดีทางการเมือง
โดยเฉพาะการเขาพูดแล้วโรดแมปของเขาเดินเข้าไปสู่โหมดว่าทำอย่างไรที่จะเอาเด็กที่โดนคดีความว่าเรื่องหนึ่งหนึ่งสองให้ออกมาให้หมด
เรื่องของ ใช่ครับ หรือว่าคดี
นั่นคือนิรโทษกรรม
แล้วก็คดีเกี่ยวข้องการเมืองอะไรด้วย
อ่าคดีการเมืองด้วยทีนี้มันก็จะลากกันไปใหญ่ครับเพื่อไทยเอาไปเลยกระทรวงเศรษฐกิจคุณรับไปเลยพลังงานคมนาคมพาณิชย์เกษตรสหกรณ์ ดิจิทัลนี่ต้องสู้กันหน่อยนะ
แต่ได้ข่าวว่าแต่ได้ข่าวว่าทางแกนนำก้าวไกลบางท่านก็บอกว่า
อุตสาหกรรม
คมนาคมเนี่ยต้องก้าวไกล
ถ้าก้าวไกลเจรจากันไม่ลงตัวแน่นอนพ่อเอ้ย
แต่ถ้าแต่ถ้าขึ้นแบบนี้ผมว่าอาจจะไปไม่ไกลนะฮะ
เออ โควต้าที่ไปเกลี่ยกันนู่น
เกลียเกลียนี่
ล่อใจอยู่ตอนนี้ สาธารณสุข
ไอ้กระทรวงสาธารณสุขก้าวไกล
ท่องเที่ยวกีฬา
ไม่ไปฝั่งโน้นเหรอก้าวไกลเหรอ
ปล่อยไปเถอะ
เหรอท่องเที่ยว
วัฒนธรรม
อืม
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อุดมศึกษาวิจัยและพัฒนา
ครับ
รวมถึงนวัตกรรมครับ
ครับ
นี่ เค้กล่อใจแล้วทีมเพื่อไทยตกลงเนี่ยถ้าเข้าไปคุมเศรษฐกิจเนี่ย เขาจะมีคนเหรอ
ครับ
นี่ ทีมก้าวไกล
อืม
ทีมเศรษฐกิจ สิทธิพลดรชายอันนี้โมชิโมชิ
ใช่ ครับ
อ่า วีรยุทธ์กาญจนสุวัฒน์นี่ก็เป็นนักเศรษฐศาสตร์
ครับ
อภิสิทธิ์ไล่ศัตรูไกลนั่นก็ว่าด้วยเรื่องของ
ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์อ่า
เศรษฐกิจสร้างสรรค์
อืมอืม
เดชรัตน์สุขกำเนิดคนคุมนโยบาย
ครับ
ของก้าวไกลเดิมนี่ทีมนี้เรียกศรัทธาพอได้ไหม
ก็เพราะ
มีภารกิจสำคัญคือขับเคลื่อนแนวทางเศรษฐกิจเจ็ดด้านของก้าวไกลให้บรรลุผลครับ
ครับ
ขณะที่ทีมเศรษฐกิจของเพื่อไทยล่ะ
อ๋อถ้าดูเทียบแล้วทางนู้นก็โดยวัยน่าจะอายุน้อยกว่าเยอะ
อืม
มาฝั่งนี้ก็คือมีความเก๋ามีความ
เก๋า เก๋าแล้วก็ กระทรวงการคลังอ่ะสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม ความเชื่อถือศรัทธาครับ
อืม
แต่ความรู้เรียนทันกันหมดครับที่กระทรวงการคลังคนเก่งเยอะไปหมดเลย
ครับ แต่ถ้าดูจากนี้นะคนที่แบบรุ่นใหม่ก็คือเผ่าภูมิ
อ่า เผ่าภูมิ
อันนี้ก็มาแรง
เผ่าภูมิเนี่ยยังเป็นเบบีพอเข้าไปที่นั่นเพราะคนที่สสคเคยเป็นลูกพี่ของเผ่าภูมิมาก่อน
ใช่ไหม
ใช่
เออถือว่าถือว่าคนรุ่นใหม่ที่มาแรงเพราะเทียบกับคนอื่นในคนอื่นนี่แบบอันนี้เก๋าก็เก๋าหมดเลยนี่
อ่า ใช่ เก๋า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 ทั้งหมดมือเก๋าหมด
แล้ว แล้วได้ปานปรีไม่ไม่จองกระทรวงต่างประเทศเหรอ
<laughs> อยากได้แต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่
ครับ
สูตรที่ใช่ตกลงเพื่อไทยก้าวไกลมันเดินไปเช่นนี้ไหม
สูตรไหน ไม่สูตรไหนคนอยากรู้สูตรที่ใช่คืออะไรตอนนี้ต้องบอกว่ามันมีสอง
เออ
scenario หลักๆเฉพาะสองพรรคนี้
อือฮึ
สองอะไรฉากทัศน์เหรอสองฉากทัศน์หลักๆของสองพรรคนี้ฉากทัศน์แรกคือก้าวไกลนำฉากทัศน์ที่สองคือเพื่อไทยนำก้าวไกลนำคือก้าว
ส้ม เอ็กกับแดง
อ่าถ้าส้มเอ็กกับแดงแล้วก็ส้มมีอุบัติเหตุหรือว่าสวโหวตไม่ผ่านหรือว่าหัวหน้าพรรคมีปัญหาเรื่องทางถือหุ้นสื่ออะไรแล้วแต่เนี่ยก็จะกลับมาเป็นอีกฉากทัศน์หนึ่งก็คือเพื่อไทยเอ็กกับก้าวไกล
คือ แดงอะกินส้มเมื่อกี้ส้มอาจจะกินแดง
อ่า อันนี้จะแดงกินส้ม อันนี้เฉพาะแบบฉากทัศน์สองพรรคนะแต่ตัวแปรในการตั้งรัฐบาลมันไม่ใช่ตั้งสองพรรคมันต้องมีพรรคร่วมอื่นๆด้วยเพราะฉะนั้น
อ่า ใช่ ถูก
สูตรที่ใช่เนี่ยไม่ใช่มีแค่สองสูตรสูตรที่ใช่ถึงตอนนี้ก็บอกว่ามีสี่สูตรให้เลือกส่วนจะเป็นสูตรไหนนั้นแน่นอนครับมันเกี่ยวข้องกับเพื่อไทย ว่ารอส้มหล่นไหมตอนนี้รออยู่แล้ว
ทำไมต้องรอส้มหล่นครับ
ครับ
เพราะชะตากรรมของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์มันไปถูกปักไว้ที่การร้องไปที่กกต.สามเรื่องสามรถและกกต.จะต้องส่งเรื่องนี้เข้าไปให้กับศาลในการพิจารณาว่าคุณสมบัติขั้นต้นของคนที่เป็นแคนดิเดตนายกเนี่ยตกลงมันขัดกับกฎหมายไหม
ครับ
ไม่ได้ทำผิดกฎหมายแต่ทำในสิ่งที่กฎหมายห้ามไว้
<laughs> คือเคลื่อนเดียวอะไรครับ
มันจะเดินหน้าไปได้ไหมหลายคนบอกว่าการเมืองเนี่ยต้องปล่อยเขาการเมืองก็อยู่ภายใต้กฎหมายครับเพราะนักการเมืองคือผู้ไปออกกฎหมายครับ
มาดูสูตรแรกก่อนจากสี่สูตรรัฐบาลที่ใช่เนี่ย
อืม
สูตรแรกก่อนคือสูตรณวันนี้ที่จะแถลง เอ็ม โอ ยู กันในวันจันทร์ที่ยี่สิบสองวันครบรอบเก้าปีรัฐประหารเนี่ย
นี่
สามหนึ่งสามครับ
ฝั่งนี้ปัจจุบันนะปัจจุบันนะ แนวทางขณะนี้เคลื่อนกันไป หลายคนก็ยืนตรงหลายคนก็เดินตามไปตามสูตรนี้
ถูกต้อง
ก้าวไกล
เออ
เพื่อไทยและพรรคร่วมอื่นๆอันนี้สูตรแรกฝ่ายค้านจะเป็นฝ่ายไหน
ก็นี่ฮะ
นี่ทางโน้น
ภูมิใจไทยพลังประชารัฐนะรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าแล้วก็พรรคเล็กต่างๆ
รวมมันทั้งสิ้นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเสียงครับ
หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดต่อร้อยสามร้อยสิบสามแต่เขาบอกว่าสัปดาห์หน้านะสูตรนี้สัปดาห์หน้าวันจันทร์เนี่ย
จะเปลี่ยนอีก
อาจจะมีชาติพัฒนาชาติพัฒนากล้าไปบวกนู่นอีก
อาจ ก็ร้อยสามสิบห้าถ้าเป็นแบบนั้นถ้าตามที่พี่สามร้อยสิบห้าถ้าพี่วีว่าแบบนั้น
ร้อยสามร้อยสามร้อยสิบห้าเออ ครับ
แต่สูตรนี้จะติดชึงติดชึงไปอีกยาวครับ
มาสูตรที่สอง
สูตรที่สองขณะที่ติดชึงติดชึงเกิดใครหกล้มปึ้งขึ้นไป
ครับ
มันจะเป็นสูตรนี้ครับ
ตั้งแต่สูตรที่สองเป็นต้นไปเนี่ยเพื่อไทยจะเป็นแกนนำ
นั่นคือพิธาหกล้ม
ครับ
และขาดคุณสมบัติ เพื่อไทยจะเอ็กกับก้าวไกลเพราะก้าวไกลไม่มีแคนดิเดตนายกแล้ว
และเป็นเป็นการร่วมรัฐบาลที่คนหลายฝ่ายลุ้นอยากให้อยู่ด้วยกันและก็ถ้าเปลี่ยนจากแกนนำเป็นก้าวไกลเป็นเพื่อไทย
อ่า อืม
และเพื่อไทยยังจับมือกับก้าวไกลเขาเรียกว่าการเมืองเป็นเรื่องของความชอบธรรมก็มันดูดีไหมมันดูดีนะแค่บอกสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุก้าวไกลไปไม่ได้แต่ว่าเพื่อไทยจะตั้งยังเอาก้าวไกลอยู่เนี่ย
ใช่ครับ ก็อยู่ฝ่ายประชาธิปไตยที่คุณเรียกหากันไม่ใช่หรือ
เพื่อไทยชอบธรรมไหม
ชอบธรรม
ดูดีไหม
ไม่หักหลังเพื่อน
ดูดีไหม
ดี
ดูดี
แถมดีกรีอีกสามารถผนึกกำลังดึงคนอื่นเข้ามาร่วมเสริมทีมอีกจากสามหนึ่งสองลากชุดแรกเข้ามาได้เท่าไหร่
บวกบวกอีกสิบสองก็เป็นสามสองห้า
นี่แค่เบาะเบาะ
ก็คือว่าถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำสูตรสูตรนี้จะยึดสามหนึ่งสามไว้ก่อน
อ่า
แต่ขออาสาขอสิทธิ์ในการดึงเพื่อนมาด้วย ก็คือ
ใช่
พรรคชาติไทยพัฒนาสิบเสียง
อืม
ชาติพัฒนากล้าของคุณสุวัสดิ์สองเสียงก็เท่ากับว่าฝ่ายรัฐบาลชุดนี้จะมีเสียงในสภาสามสองห้าก็สวยดีนะ
สองเสียง ถึงตอนนั้นผู้เจรจาในการดึงพันธมิตรจะแปลเปลี่ยนจากก้าวไกล
ครับ
มาเป็นเพื่อไทยโดยอัตโนมัติครับ
และ และฝ่ายค้านก็เหลือหนึ่งเจ็ดห้าครับ
ปล่อยไว้ตรงนี้ก็ได้
ไปตรงนี้ก็ได้ครับ
แต่ถ้ารักว่าจะดึงให้มามั่นคงไม่ต้องห่วงเรื่องของสภาสูงที่จะโหวตกวักมือโบกยกมือเรียกก็ได้
ครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ได้ลุ้นถ้าเป็นสูตรนี้ก็คือลุ้นอุ๊งอิ๊ง
ถูกและถ้าเป็นแบบนี้บอกได้เลยนายกรัฐมนตรีจะชื่อแพทองธารครับ
ครับ
ไม่มีทางที่จะเป็น เศรษฐาทวีสินไม่มีทางที่จะเป็น
ชัยเกษมเหรอ
ชัยเกษมนิติสิริเพราะโอกาสอันสดใสมาตกถึงเท้าโดยอัตโนมัติ
อันนั้นหล่นหล่นใส่เท้า
เห็นไหม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
สูตรต่อมาถ้าไม่เดินไปตามนั้น
สูตรที่สาม
เพื่อไทย
ครับ
ก้าวไกลก็จะลากมาเห็นบอกว่าสามสองสามยังไม่พอ
เอาเอาสาม
เอาซะหน่อยนะ
ไม่สามเมื่อกี้สูตรที่สองคือสามสองห้าใช่ไหม
อ่า
อยู่ชุดเดิมนะ
ใช่
ไม่พอครับเอาไอ้แกร่งไปเลยสวไม่ต้องมีปัญหาและก็สิ่งหนึ่งไม่ใช่กลัวเรื่องสวสิ่งหนึ่งคืออยากดึงเพื่อนมาอยากดึงเพื่อนที่คุยกันยาวนานตั้งแต่ปีหกสี่
ถูก
ที่มีดีลกันก่อนแล้วเนี่ย
ใช่
เราดีลยังไงเมื่อไหร่ที่เราเป็นรัฐบาลเรายังดีลแบบนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสามสองห้าในสูตรที่สองมาสูตรที่สามจะเอาอีกสี่สิบเอ็ดครับจากพรรคอะไรครับ
ครับ พลังประชารัฐครับ
พรรคพลังประชารัฐถ้าก้าวไกลยังอยู่ที่นี่ก้าวไกลก็ประกาศชัดเจนว่า
ไม่เอาลุง
มีเราไม่มีลุง
อ่า
แม้ชื่อพรรคก็ไม่เอาเพราะฉะนั้น
อ่า
ถ้า พลังประชารัฐปรับโครงสร้าง ลุงถอยล่ะ
ครับ
พอรับได้ไหมแต่ว่าคนแกนนำคือเพื่อไทยนน
เออ มันเป็นปัจจัยที่ผู้นำในการเจรจารวมพรรคกลายเป็นเพื่อไทยไปแล้วครับ
เนี่ย
คุณเห็นภาพไหม
ถ้าลุงถอยก็อาจจะมีความชอบธรรมพอที่จะรวมกัน
ถูก
แต่ถ้าก้าวไกลบอกถึงแม้ลุงถอยก็ยังชื่อพลังประชารัฐเราก็ไปสัญญาประชาคมกับประชาชนแล้วเนี่ย
อืม
สสบางส่วนบางก๊ก
ครับ
อาจจะออกมาก็ได้
ใช่
เช่นเมื่อวานเราบอกแล้วใช่ไหมสสก๊กของผู้กองธรรมนัสก๊กของคุณสันติ
เออ
ประวัติศาสตร์มันมีให้เรียนรู้แล้วเนี่ยฮะ
เรียนรู้แล้วและพรรคฝ่ายค้านก็จะยืนอยู่ฝั่งนี้ครับ
ครับ ครับ
เห็นไหมครับ
หนึ่งสามสี่เหรอ
นี่กรณีนี้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับ
อันนี้คือสูตรที่สามพอสูตรที่สี่
คราวนี้
ใครดู ใครดูตรงนี้จะเห็นว่าบางโลโก้เนี่ยของพรรคเนี่ยสลับจากข้างบนลงข้างล่างฮะ
คุณดูสิก้าวไกลจากนำอยู่ชัดๆกลับกลายเป็นว่าแดงกินส้มไปกินแดนเรียบร้อยเลยเพราะถ้าเกิดอุบัติเหตุและเพื่อพิธาล้มปึ้งเมื่อไหร่ เพื่อไทยจะสามารถกวาดต้อนทุกพรรคเข้ามารวมพลังกัน
ครับ
และปล่อยก้าวไกลถ้าก้าวไกลไม่ร่วมด้วย
ครับ
ไปเป็นฝ่ายค้านทันทีและสูตรนี้อุ๊งอิ๊งก็จะเป็นนายกเพราะเขาก้าวข้ามทักษิณไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าสูตรตั้งแต่สูตรตั้งแต่สูตรสองสูตรสามสูตรสี่เนี่ย
อ่า
อุ๊งอิ๊งมีโอกาสเป็นนายกสูง
สูงที่สุดครับ
ครับเพราะฉะนั้น
ถ้าเกิดอุบัติเหตุเขาถึงบอกว่าตลาดเนี่ยตั้งคำถามว่าด้วยเรื่องนายกพิธาเนี่ยมันได้เหรอ
ครับ
จริงเหรอเป็นไปได้เหรอแล้วนายกของเพื่อไทยเป็นไปได้แค่ไหนเขาพูดกันทั้งตลาดครับ
เพราะฉะนั้นสูตรนี้ก้าวไกลจะไปเป็นฝ่ายค้าน
อืม
และก็พรรคที่สูตรที่หนึ่งถึงสูตรที่สามไม่ถูกพูดถึงเลยก็คือพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
ก็อาจต้องโดดเข้ามาเพราะมีเสียงมากพอที่จะทำให้รัฐบาลเนี่ยมีสามร้อยเสียง
ถูก รัฐบาลแข็งแกร่ง ถูก
ใช่ไหมเพื่อที่จะไม่รวมกับอะไรนะไม่รวมกับรวมไทยสร้างชาติ
และสูตรนี้ที่บอกว่าจะยากฝ่าด่านสว
ครับ
ง่าย เพราะสวตอนนี้ตั้งป้อมฟัดกับใครไม่ใช่เพื่อไทยอีกต่อไปแต่เป็นก้าวไกลที่เป็นคู่ขัดแย้ง
แน่นอนครับดูทั้งสี่สูตรแล้วมาดูง่ายๆแต่ละสูตรมีเสียงในสภาเท่าไหร่
อืม
สูตรแรกสามหนึ่งสามพิธานายกสูตรที่สอง
สูตรสอง
สามสองห้า อุ๊งอิ๊งเป็นนายกสูตรที่สูตรสาม
สูตรสาม
สามหกหก อุ๊งอิ๊งเป็นนายก
สูตรสี่
สูตรสี่ สามร้อยที่นั่งอุ๊งอิ๊งเป็นนายก
คุณเห็นอะไรไหมล่ะ
คุณเห็นอะไรไหมล่ะคุณคิดว่า <laughs> คุณคิดว่าคุณบางบันครับคุณคิดว่าสี่สูตรนี้สูตรไหนมีโอกาสจะออกจะคลอดมากที่สุดสูตรไหนครับเลขไหนจะออกมากสุดขอเลขแล้วกันผมไม่บอกสูตร
อืม ผมไม่รู้แต่ดู
ผมว่า
population ความน่าจะเป็นแล้วนี่หนึ่งอันนั้นตั้งสามช็อตเนี่ย
คือ
คนที่เดินเกมเรื่องนี้ต้องบอกว่าเซียนเหยียบเมฆครับ เซียนเหยียบเหนือเมฆ เมื่อคืนผมเจออดีต ซี อี โอ ใหญ่
ครับ
คุยเรื่องนี้ก็บอกว่าตอนนี้ถามว่าขนาดก้าวไกลและพิธามารวมพลังกันสามร้อยสิบสามเสียงครับ
ครับ
ยังไม่มั่นใจเลยว่าพิธาจะเดินเข้าไปสู่เก้าอี้นายกรัฐมนตรีได้หรือไม่แต่เชื่อมั่นและปักใจว่า
นี่เป็น
เพื่อไทยโดยคุณทักษิณจะนำพาพรรค กระโดดคล่อมก้าวไกลได้แน่นอน
อะไรไม่ใช่คุณทักษิณก็ไม่เกี่ยวข้อง
นี่
<laughs> ซี อี โอ ที่พูดถึงคือบริษัทในตลาดทรัพย์ใช่ไหม
<laughs> ใช่
แล้วเมื่อกี้ถามเลยแล้วฮะในสี่สูตรเนี่ย
อ่า
มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำถึงสามสูตร
เออ
คุณก้าวไกลเป็นหนึ่งสูตรคำถามทำไมพรรคเพื่อไทยมีโอกาสตั้งรัฐบาลนี่คำถามนี้ทั้งทั้งที่ตอนนี้ ฝุ่นตลบวันจันทร์นี้เขาจะเซ็น เอ็ม โอ ยู แล้ว
อืม
ทำไมยังมีคำถามนี้อยู่อีก
เพราะ ตอนนี้ต้องบอกว่าพิธาเนี่ยคือสายล่อฟ้าก้าวไกลก็คือสายล่อฟ้าเขาถึงมีเกมว่าด้วยเรื่องสกัดก้าวไกลเข้าสู่อำนาจ
คือพิธาพิธาก้าวไกลสายล่อฟ้าเพื่อไทยเพื่อไทยเนี่ยคือสายลงดิน
อืม สายลงดิน
สายกลาวเหรอ
ใช่แต่เดิมน่ะเขาบอกว่าเขาขวางเพื่อไทยกันไว้แต่ตอนนี้เพื่อไทยไม่ใช่โจทย์อีกต่อไปโจทย์ใหญ่จะเป็นเรื่องของก้าวไกล ต่อมาสภาพปัจจุบันหลังการเลือกตั้ง
ครับ
ความขัดแย้งและการเมืองปัจจุบันได้ก้าวข้ามคุณทักษิณชินวัตรไปเรียบร้อยแล้ว
ผมว่าผมว่าผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็สะท้อนแล้วว่ามนต์ขลังของ คุณทักษิณเนี่ยโดยเฉพาะในอีสานในเหนือหรือว่าในกรุงเทพเนี่ยหายไปหมดแล้วครับหายไปเยอะมากครับ
ถูกหายไปเยอะครับ
เพราะนั้นการเมืองปัจจุบันต้องก้าวข้ามทักษิณ
ถูกต่อมาการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเข้ามาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลและมีโอกาสมากกว่าเพราะพรรคอื่นๆมีโอกาสเข้าร่วมรัฐบาลมากกว่าก้าวไกล
คือถ้าเพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ยพรรคอื่นๆทุกพรรคนะฮะเลือกตั้งมาจะได้เสียงเจ็ดสิบ สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบก็อยากเป็นรัฐบาลเกือบทุกพรรคแต่ถ้าก้าวไกลเป็นแกนนำเนี่ยก้าวไกลเขามีเงื่อนไขเขามีข้อจำกัดในการดึงพรรคร่วมเนี่ยพรรคอื่นๆเนี่ยมากเพราะแต่เพื่อไทยเนี่ยเพื่อไทยเป็นแกนเนี่ยเปิดกว้างเพราะฉะนั้นทุกพรรคตอนนี้เหมือนจะลงขันหรือว่าลุ้นกันว่าอยากให้เพื่อไทยเนี่ยเป็นแกน
อืม เออ เออ ใช
ใน่การจัดตั้งรัฐบาลมันดีกว่าเปิดโอกาสให้พรรคเขาพรรคอื่นๆเนี่ยร่วมรัฐบาล
กวักมือง่ายกว่า เห็นไหมครับเกมการเมืองเข้าใจกันมากกว่าประการต่อมา
ใช่ไหมครับ เสียงสวถ้าเพื่อไทยมีโอกาสเนี่ยเสียงสวได้ง่ายกว่ายิ่งถ้าเกิดสูตรไหนสูตรที่สามเลย
ใช่
มีพลังประชารัฐเข้าด้วยเนี่ย
โอ้
โอ้โหได้มาเสียงลุงเสียงของสวสายลุงป้อมเนี่ยแปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะ
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเสียง
อืม
โอ้
เห็นไหมล่ะ
ไม่ธรรมดา
และสุดท้ายที่โอกาสก้าวเพื่อไทยมีโอกาสจะตั้งรัฐบาลมากเพราะอะไร
ครับ
เพราะโอกาสที่คุณพิธา จะถูกสอยจากเรื่องคุณสมบัติน่ะมันมีอยู่สูง เพราะรัฐธรรมนูญเขาเขียนไว้
ครับ
แม้ว่าคุณพิธาจะต้องมีข้อมูลไปหักล้างว่าทรัพย์ที่ได้คือกองมรดกและธุรกิจที่ทำอยู่ณปัจจุบันของ ไอ ที วี มันไม่ใช่สื่อซึ่งต้องไปหักล้างกันครับ
ซึ่งแต่ว่ายังไงก็มีโอกาสเสี่ยงเพราะถ้ากกตชุดใหญ่ประชุมกันมาแล้วและส่งให้ศาลขั้นตอนส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
และถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่อง แล้วบอกว่าหยุดพักการทำหน้าที่เนี่ย
เออ อ่า
จนกว่าจะพิจารณาคดีเนี่ยถือว่าต้องหยุดเลยนะ
ครับ
ก็ อะไรนะก็ส้มหล่นมาโดนอะไรนะ โดน
เท้าบวม
โดน ครับ
เพื่อไทยเท้าบวมแล้วสองลุงล่ะ ตอนนี้มันเป็นยังไง
ก็แน่นอนครับเมื่อกี้สองลุงก็คือสองลุงจะมาได้เมื่อเพื่อไทยโอกาสที่จะมาได้เนี่ย
อืม
ต้องลุ้นให้เพื่อไทยเนี่ยเป็นแกน
เออ
ลุ้นให้เพื่อไทยส้มหล่น
คุณเห็นไหมล่ะ
ใช่ไหม
คุณเห็นไหมล่ะมันดันมีกองหนุนไปอีกกองหนึ่งอีก
เหรอ ผมว่าผมผมว่าสองลุงนี้หนุนรับแม่หนุนเอาใจช่วย
คือ ไปหนุนในทางลับครับตอนนี้สองลุง เคลียร์ใจกันหมดแล้ว จบแล้วพี่ศึกจบแล้ว
เขาบอกว่าวัน
มาเคลียร์ใจกัน
เขาบอกว่าตอนนี้สองลุงเนี่ยวันประชุมเนี่ยก็มีการกอดกันนะกอดให้กำลังใจกัน
สามสาม
เจอสามสาม
สามวันนั้น
สามเลยเหรอลุงลุงป๊อกด้วยเหรอ
อ่า ลุงป๊อกด้วย
โอ้
ให้กำลังใจกัน
นี่แหละพอแพ้การเลือกตั้งผมว่าทำให้สามปอกลมเกลียว
<laughs> ขณะเดียวกันตอนนี้มีการบล็อกบางอย่างเกิดขึ้น
ครับ
ชาติไทยพัฒนาของพี่ท็อปวราวุธ ชัดเจนเลย
ครับ
ไม่เอาหนึ่งหนึ่งสองยอมเป็นฝ่ายค้านก็ได้เห็นไหม ขึงไว้
ขึงไว้เหรอ
ขึงไว้
แต่ถ้าแต่ถ้าเพื่อไทยเป็นแกนล่ะ
คราวนี้ไม่ขึงแล้วครับ
ไม่ใช่ขึงเหรอถ้าเพื่อไทยเป็นแกนน่าจะไปพรรคแรก <laughs> คุณอนุทิน
นิ่ง
ไม่เข้าประชุมเหรอ
และบอกชัดเจนจุดยืนของภูมิใจไทยคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ประชาธิปัตย์ตอนนี้กระแสข่าวออกไปข้างนอกว่าติดต่อกันคำถามผมคือใครติดต่อใคร และใครให้ข่าวใครเออตรงนี้ต้องมีสตินะ คนที่เขาจะไปเจรจาเนี่ยไปเข้าร่วมเขาไม่พูดหรอกคุณ
แต่ผมแต่ผมได้ยินว่าฝั่งกอไก่เป็นคนติดต่อ <laughs> ฝั่งกอไก่เป็นฝั่งติดต่อไปทางปอปลานะ
เออ อย่าหลงเกมอย่าหลงเกมและประชาธิปัตย์
ผมว่าฝั่งกอไก่กอไก่ติดต่อปอปลานะ
แล้วฝั่งประชาธิปัตย์เนี่ยเขาเป็นมติพรรคก็เป็นสถาบันครับยากมากที่จะยกครึ่งหนึ่งออกไปไม่มีทางครับ
คือถ้าไปก็น่าจะไปทั้งพรรคถ้าไม่ไปก็ไม่ไปทั้งพรรคครับ
ถูก อ่านี่คือกลไกของสองลุงและพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบันครับ
ครับ
เป็นสัญญาณให้เห็นอะไรบางอย่างปัญหาที่ต้องพิจารณาคือก้าวไกลกับเพื่อไทยสูตรไหนที่ใช่
และก็สูตรไหนที่ใช่นั้นมีตัวแปรสำคัญมีการพูดตลอดนะครับตัวแปรสำคัญนั้น นอกจากเรื่องของการถือหุ้นสื่อหรือว่าการพันธมิตร เอ็ม โอ ยู จะสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่สวด้วย ว่าสวนี่จะเอายังไงตอนนี้คำถามใหญ่ๆนะสวจะดับฝันคุณพิธาไหม